สวัสดีครับ My-80BIKE มานะครับพบกับ My-80BIKE rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับวู้ คลิปนี้จะมาส่งมอบความสุขความสนุกครั้งใหม่กับนักปั่นท่านนี้ครับผม วันนี้นะครับเราได้ส่งมอบความสุขด้วยจักรยานพับตัวท็อปณตอนนี้ของ Dahon นะครับก็คือ dAHON Visc EVO นะครับตัวนี้ปี 2022 ล่าสุดเลยนะครับสีใหม่นะครับไฉไลกว่าเดิมว้าวนะครับ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเนอะที่มาที่ไปของจักรยานคันนี้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับมาอยู่หน้าจอวันนี้กันนะครับ dAHON Visc EVO ปี 2022 เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์โคตรยาวนานในการรอคอยนะครับประมาณว่าวันนี้ที่รอคอยเลยนะครับคือมันจริงๆรถของ Dahon โดยปกตินะครับมันจะเข้าช่วงปลายปีนะครับก็คือ เริ่มจองกันประมาณช่วงแบบประมาณสักเดือน7ถึง8ประมาณเนี้ยสำหรับซีรีส์ในปีต่อไปนะปีใหม่ ทีนี้เนื่องจากชิมาโน่มันขาดตลาดจนผลิตส่งผู้ผลิตจักรยานไม่ทัน ทั่วโลกเลยเดือดร้อนกันหมดเลยรวมทั้ง Dahon ก็เดือดร้อนไปด้วยเพราะว่า ด้วยความที่ก็อะไหล่มันไม่มี Visc EVO ก็เลยยังประกอบไม่ได้เพราะว่าชุดเกียร์ไม่มา คันนี้มันก็เลยรอกันยาวนานมากเพิ่งมาไม่นานนี้เองนะครับซึ่งตอนแรกผมก็เกรงใจท่านลูกค้ามากว่าแบบเฮ้ยจะจองไว้เว้ย แล้วทีนี้แบบมันจะมาเมื่อไหร่อ่ะแล้วแบบจะข้ามปีแล้วอะครับอะไรเงี้ย ก็กลัวเขาแบบเสียกำลังใจนะก็บอกเออพี่โทษทีจริงๆนะตอนนี้ชิมาโน่ของมันขาดตลาดจริงๆเว้ยแล้วมันไม่มีรถมาเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเขาถอดใจไปนานแล้ว bye bye สายลมเรียบร้อยเตรียมตัวแล้วปล่อยปรากฏเฮ้ยพี่ยังเอาอยู่นะครับน้องโอเคได้เลยครับจัดมาก็รถมาปุ๊บก็เรียบร้อยเลยจัดการเรียบร้อยจองโอเคมาลุยกันเลยพี่มีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ปุ๊บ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 ปั๊มชุดเลยโอเคมาได้พี่ เอาล้อขอบเตี้ยซี่น้อยครับผม เอาจานหน้า ชิมาโน่ครับ เบรกเอาให้ดีๆกว่าเดิมครับได้ครับผมจัดไปนะครับบันไดขอถอดด้วยจะได้เล็กๆเบาๆหน่อยนึงจัดไปครับผมออกมาเป็นคันนี้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะครับหลังจากที่เขาติดตามเพจมาสักระยะใหญ่ๆแล้วก็มีการปรึกษาปัญหาเรื่องรถพับที่มีอยู่นะครับเราก็ดูแลกันไปนะครับจนคันนี้ก็เลยเลือกที่จะให้เราดูแลตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงนะครับผม ซื้องานผมด้วยความชอบงานผมเนี่ยผมยินดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย เขาใส่อะไรไปบ้างตามคอนเซ็ปต์ของเขานะครับแล้วเราแนะนำอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยพอดีบอกเลยว่าเบาะยังไม่ได้ปรับนะเดี๋ยวเราจะของรถมาแล้วมาปรับกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ลองขี่แล้ว สุดยอดเกียร์นี่ชิมาโน่นี่เป็นอะไรที่ไว้ใจได้โคตรๆนะครับนิ่มๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวรถใกล้ๆกันนะครับ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับไหนๆก็เพิ่งมานะครับ เนื่องจากน้ำมันโซ่ตัวเดิมที่เรา อาจจำหน่ายอยู่เนี่ยมันขาดตลาดยาวนานจนหากำหนดเข้าไม่ได้นะครับเราจะต้องกบคบหาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้เราก็เคยใช้แหละเชอร์ปาร์คนะครับเชอร์ปาร์ค ตอนนี้เราเข้ามา2ตัวเนอะเพราะว่ารถพับเนี่ยจะใช้2ตัวนี้แหละตัวนี้เป็น BIC 100P นะครับ Dry Lube นะครับส่วนตัวกล่องม่วงนะครับจะเป็น BIC 50P เป็น Vac Lube นะครับสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยคือมันไม่เหนียวนะครับ ตัว Vac Lube จะใช้ได้นานกว่าตัว Dry Lube นิดหน่อยนะครับประมาณ 50% คือ Dry Lube เนี่ยVac Lube เนี่ยแนะนำให้ใช้ที่150โลแล้วหยอดใหม่นะครับส่วนตัว Vac Lube 150โลส่วน Dry Lube ใช้แค่100โลแล้วหยอดเพิ่ม แนะนำให้ทำความสะอาดโซ่บ่อยๆนะครับทุกครั้งที่จะหยอดโซ่ใหม่รบกวนช่วยทำความสะอาดของเดิมนิดนึงเพื่อให้น้ำมันหยอดโซ่อันนี้มันเข้าถึงเนื้อถึงในได้เต็มที่ที่สุดนะครับ พวก dry กับพวกแว็กอันนี้เนี่ยผมลอง test และ มันจะไม่เหนียวหนึบหนับนะครับแล้วก็หยอดแต่พอดีนะครับการหยอดโซ่นะก็คือหยอดแค่พอเปียกไม่ต้องให้มันชุ่มโชกนะเดี๋ยวมันดูดทรายเข้าไปพอเปียกทั่วๆหน่อยนึงแล้วเราก็เช็ดบางส่วนออกไปก็พอนะครับผม ขายของเสร็จแล้วลืมบอกราคา ทั้ง2ตัวนี้ขวดหนึ่งปริมาณ120มิลลิลิตรราคาอยู่ที่280 บาทเท่านั้นครับผมใช้ยาวใช้ลืมใช้เพลินนะครับ หมดไปแล้วกับช่วงแอบโฆษณาขายของกันโต้งๆแบบนี้นะครับเราจะหยิบกล้องมาถ่ายใกล้ๆกันเลยครับว่าเจ้า dAHON Visc EVO ตัวนี้ที่เราคอยกันเป็นชาตินะครับมัน อัพอะไรไปบ้างแล้วมันเป็นยังไงและราคามันเท่าไหร่นะครับมาดูกันเลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับVisc EVO 2022 คันนี้ มีการปรับเปลี่ยนระบบเบรกนะครับตัวนี้เราเลือกใช้มือเบรกเป็น Shimano R Dura Ace R780 ซึ่งสามารถใช้กับเบรกเสือหมอบได้โอ๊ยโฟกัสไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เวลามันใช้เบรกหมอบมันจะปรับไปด้านไหนด้านนี้แล้วก็ใช้ V เบรกปรับมาข้างหน้านี้นะครับ ลงมาเลยนะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมเนาะลงมาเลยเก็บสายเรียบร้อยตามแบบของเรานะครับการเบรกของเราจะเป็น Shimano 105 R7000 นะครับ นี่ หล่อๆเลยพร้อมอะแดปเตอร์ยกเบรกนะครับเนื่องจากว่าขอบมันไม่ถึงนะครับจะต้องห้อยลงมาหน่อยนึง เลือกเป็นอะแดปเตอร์เบรกของ iCan ซึ่งมีความหนาและแข็งแกร่งมากๆนะครับกำลังเบรกจะลดทอนน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวสายเบรกของเรานะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยผมจะเป็นข้ออ่อน แล้วก็มีการ หุ้ม ด้วยฉนวนอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันแตกไม่ให้มันถลอกแล้วก็ช่วยให้ตัวนี้มันกระชับมากขึ้นในรู คือในรูจะไม่เขย่าครับ นะครับเป็นความใส่ใจสูงสุดของเราเลยทีเดียวนะครับ ล้อคันนี้เลือกใช้เป็นไวรอนริมเบรก451ขอบเตี้ยนะครับ16ซี่แบบล้อหน้าหลังนะครับ น็อตเราเปลี่ยนเป็นน็อตหัวจมสเลดแล้วนะครับด้านใต้นี้นะครับ2ตัวนะครับ สีทำเป็นกึ่งเงานะครับจานหน้า เนื่องจากไทก้าขาดตลาดก็เลยต้องมาจบที่ชิมาโน่ 105R 7000 5339 ขา 170 ครับ บันไดคันนี้ เลือกเป็นบันไดพับบันไดปลดเร็วของ Velco M11 WQR นะครับถอดได้2ข้างนะครับ Velco เนี่ยทนทานถอดง่ายและดูแลง่ายมากเลยนะครับเลยแนะนำตัวนี้แหละครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากล้อที่มาเป็นชุดนะครับแล้วก็ ตัวก้ามเบรกที่มาเป็นชุดเหมือนกันก็คือ 105R 7000 คันนี้ดีครับที่ด้านหลังไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับผมโชคดีมากๆเลยนะครับกับซีรีส์นี้ครับผม ประหยัดค่าอะแดปเตอร์ไป1,000 กว่าบาทเชียวนะครับ ก็เป็นการรีวิวแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่างานช่วงนี้มันท่วมร้านเหลือเกินนะครับอ้าวครับ ครับเป็นไงบ้างครับกับ dAHON Visc EVO คันใหม่คันนี้นะครับก็ เรื่องเรียนแจ้งด้วยลูกค้าเนี่ยก็รอกันมานานแสนนานนะครับก็สมใจสมหวังกันสักทีครับกับ dAHON Visc EVO 2022 นะครับ ค่าแต่งคันนี้เดี๋ยวคิดกันคร่าวๆไวๆนะครับชุดเบรกเนี่ย ก็ตกประมาณ 3,000 กว่าบาทนะก้ามเบรกกับมือเบรกรวมกันนะครับตัวจานหน้าประมาณ 5,000 โลกะโหลกนะครับแล้วก็ล้อ 2,900 คือล้อมันถูกมากนะของไวรอนนะครับก็ลองเปิดใจใช้ดูนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ติดต่อมาที่ร้านนะครับเพราะว่าเราดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นยันปลายเลยคือพูดง่ายๆว่าดูตั้งแต่ก่อนซื้อยันซื้อเสร็จแล้วนะครับล้อก็ ขายไปหลายคู่มากแล้ว ก็ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมก็ ยังไม่เจอปัญหาจริงจังอะไรแบบที่มันโหดร้ายนะส่วนเรื่องซี่ขาดอะไรพวกเนี้ย ใช้งานกระแทกอะมันก็มีบ้างแหละที่มันอาจจะมีหัวลวดขาดอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจอซี่ลวดขาดครับเจอแค่หัวลวดขาดอันเดียวเองครับซึ่งถือว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากก็แบบว่าล้อตัวนี้น่าจะใช้ได้ดีนะครับผมก็ 2,900 เท่านั้นเองนะครับกับล้อไวรอน 451 ขอบเตี้ยนะครับขึ้นซี่แบบล้อทั้งหน้าหลัง 16 ซี่ทั้งคู่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับกับรถคันไหนก็ติดตามดูกันนะครับแล้วก็ อันนี้ต้องบอกนิดนึง ขอแสดงความยินดีกับตัวเองนะครับ แสดงความยินดีกับตัวเองที่เราสามารถทำคลิป rear view ได้ผ่าน 100 คลิปแล้วนะครับ จริงๆรถมันเกิน 100 คันแล้วแหละ แต่ว่าเราก็เลือกรถที่แบบว่าโอเคมีไฮไลท์มีอะไรมาลงบ้างนะครับ หรือบางคันเนี่ยก็ เจ้าของรถ introvert มากก็บอกว่าอยากเอารถพี่ไปลงนะครับ พี่ไม่ต้องการเลยพี่แบบว่าอยากอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยก็ ให้เกียรติกันครับผมโอเคไม่ลงนั้นก็เลยเพิ่งผ่าน100คลิปมา สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เราได้มีความสุขให้นะครับงั้นวันนี้ไปแล้วจริงครับผมสวัสดีครับ หน้าฝนอย่าลืมดูแลรถด้วยน้ำมันหยอดโซ่เชอร์ปาร์คนะครับ